นี่
สบายดีพี่น้อง
เลย
มีหมู่ลิ้นแม่นอ้าวเพิ่นและสาวมิวกี้สาวพลอยใส่ <laughs> มันขาดกล่องกระดาษ มีรุ่นเอื้อยลิ้นน้ำในม่วนแม่นแค้วเพิ่นแล้ว สาวสองโตในเมื่อในพูนักอะ <laughs> ม่วนเพิ่นแล้วเขาแล้วเมื่อย <laughs> เพิ่นก็ม่วนเชยแล้วเพิ่น คู่ไผคู่มันช่องพี่น้องอะนะ ลูกเสี่ยวแม่พลอยใส่ลูกหมู่แม่พลอยใส่ แม่เพิ่นมาลิ้นเพิ่นก็เลยมาลิ้นนำ ม่วนเพิ่นละข้อยยังว่าอยู่ถ้าเด็กน้อยมิวกี้กับพลอยใส่ลิ้นนำกันสองคนนี่ปกแปกปกแปกยุ่มกันกัดกัน ถ้ามีรุ่นใหญ่กว่ามาลิ้นน้ำนี่ถือกันดีถ้าแบบรุ่นใหญ่กว่าได้ถ้ารุ่นเดียวกันแล้วก็กัดกัน ยุ่มกันทุกคนเลย <laughs> ม่วนแม่นอ้าวเพิ่นละ มื้อนี้บรรยากาศครึมๆเบิ่งนะพี่น้อง เมื่อวานฝนตกอยู่หันตกบ่เฮิงเบิ่งหมกม่วงม่วงหล่นก้องอยู่ ตกหันบ่เฮิงหวานมื้อนี้ครึ้มอากาศเย็นครึ้มเบิดมื้อดีเลยมันบ่แดดบ่ร้อนเนาะ แต่ว่าหัด จักสิตกหรือบ่มื้อนี้อยากให้ตกมาใส่อีกอยู่ เสียดายแต่เมื่อวานนี่ตกคราวเดียวหนึ่งก็หยุดฝนก็ได้ อยากตกเฮิงๆตกแฮงๆคือสิคักเนาะ เฮามีอีกก็แม่นอ้าวนะก็เจ้าก็ดุลิ้นก็เพิ่นอีหลีได้เด็กน้อย เขาเมื่อก็บ่อยากให้เขาเมื่อแล้วความเพิ่นม่วนได้เขามาแต่ละเทื่อนะแม่ก็เจ้าก็บ่อยากเข้าเมื่ออ่ะตามเอื้อยได้อค่ะตามเอื้อยได้อลูกป้ารถจนสิล่มเอ้ยเอ้ย ไอ้ฟูไอ้แฟ หยอกกันรถจนสิล่ม เซเว่น คอฟฟี่ บักเซเว่นกับอีคอฟฟี่ <laughs> เขาอย่าจับฝึกหางคุ้มให้จับฝึกอีกกาแฟไปเดียวข้ามไม่ไปพูดพูด เอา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 ชิ้นเสียงมาก็แล้วก็หางจุกตูดไปความขี้ขาดราคาของคนเนี่ย ใหญ่แต่ตัวซื่อเด้อมานี่เด้อ แต่อยากหูอ่ะ เอ้าเอ้า <laughs> ย่านอีกแล้ว ใจปลาซิวเลยถึงสองตัวนี่ ตกมาอีกนะว่ามื้อนี้จังสิตกหรือบ่ยันมาส่งตก จะให้ตกให้แห้งจนน้ำหงพุ่นเนาะน้ำหงอึ่งออกพุ่น ไอ้ตกพอดีแบบเปียกแต่หน้าดินซื่อๆ เซเว่น แม่นอ้าวเพิ่นแล้วมีผู้ มีผู้ลิ้นนำเพิ่น <laughs> อ่างน้ำหัวเลยก็จะเด็กน้อยขึ้น อ้าวขับไปเข้าพี่กันนั่งเนี่ยเปลี่ยนกันนั่งเนี่ย พี่กี้ยับกัน
นี่หนังเลยหนังเลย
เมื่อยผู้แก่แล้วบัดนี้ นั่ง <laughs> ทาแป้งดาคาก้นโพน เอารถถีบนี้กัน ม่วนเพิ่นแล้ว เอื้อยและเมื่อยโอ้ย รถถีบออกก่อนเออ มีคนเล่นนะบ่ได้นะมันจังม่วน <laughs> บักด้าวะจักอีหยังบักด้าวะ เฮ้ยบักด้าลิงไล่ได้บ่ด้าบ่ <laughs> ตกมาดีกว่าตกแต่ทางอื่นผู้ใดนี่ แต่บ้านเฮามันครึ้มครึ้มเย็นๆอยู่ มาขึ้นรถถีบไปลูกไป เช็ดญาติกันขึ้นแล้วบัดนี้เช็ด เช็ด ให้สิฉุกได้บัดนี้ ชูได้ม่วนก็ม่วนเนาะ เอื้อยเมื่อยชูสองโตนะม่วนก็ม่วนจ้ะวะ มาเบิ่งพื้นที่หลังห้องน้ำ ปลูกผักยามนี่จักมันเป็นหยังแต่เฮิงแล้วก็ยังแข็งแกร่งอยู่คือเก่าทุกคน กกมักเล่นก็ติดแล้วมันหัดคือว่า แข็งแกร่งอยู่คือเก่าใส่ฝุ่นไปซองลบแล้วเด้นี่ อึบ อันนี้หอม หอมเลยหอมแบง อันนี้ผักบง มันหักกะติดแม่พอใช้เพิ่นเอาอันนั้นมาปลูก ต้นขึ้นช่ายแล้วก็ผักเสริมมาปลูกกำลังติดมาย่อมมาเยี่ยม อันนั้นนี่ก็สิเป็นผักอัน ผักเสริมเอามาปลูกใหม่มันกำลัง มันติดแล้วแต่มันยังบ่ได้ป่ง ยอดป่งเครือออกเนาะ เอ๊ะหัวขาอยู่เฮือนบ่ได้ขุดก้นขึ้นมาทมไปเลย นี่สิไข่ก็กอเดียวหักกินไปนำโอ้ประมาณนี้แหละ ยังให้ฝนตกเฮิงๆอีกอยู่หั่น วานนี่ก็ตกหน่อยเกินไปแห้งอยู่หั่นบ่เฮิงเนาะ บางหุ่งก็ตะบิดมันเบิดเลย มันนี่โตมันหมากใหม่ก็ใหญ่เลยเด้ใหญ่พอตำเบิดละกำอยู่กกเดียวนี่แหละ อันนี้ก็หลังจากที่พ่อเพิ่นก่อ ก่อเพราะว่าให้น้ำมันไหลค่ะ เข้าไปเฮ็ดหยังลูกปลั๊กไฟบ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า เล็กสิคูดน่ะบ่เข้าเมื่อกี้ บ่เข้าโนโนโน ปลั๊กไฟต่อตรงมาแต่เฮือนข่อยเลย พอมันเสียบหน่อยกินมัมแยะป่ะพี่อ้าวเหี่ยวก็บ่แก้ส่งเอ้ย ใหญ่เดี๋ยวก็บ่บอกแต่เก่าช่วงหลังๆยังบอกปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวแล้วก็แม่แก้ส่งให้ ยังในเหี่ยวไม่ได้เหี่ยวใส่ส่งใหญ่มันยังเหี่ยวใส่ส่งเอ้ย ไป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 เตียงแม่เปลี่ยนส่งให้ปะ กลางเว้นแบบนี้ค่อยเปลี่ยนส่งให้เพิ่นเอาส่วนกลางคืนก็ใส่แพมเพิร์ส กลางเว้นก็เหี่ยวเหี่ยวก็เหี่ยวเลยเปลี่ยนส่งเอาเนาะ แล้วแต่อารมณ์ได้บางทีก็บอกบางทีก็บ่บอกบางทีก็เหี่ยวใส่ส่งเลยแบบนี้บางทีก็บอกก็แม่ก็แก้ให้บางทีก็ให้แก้ออกเองแก้เองก็เป็น แล้วแต่อารมณ์นางเด้อสิบอกให้ปะปะ
เรียนนั่นแล้วว่าตัวนี้ฮะลูกลูกสะต่วนนะว่าอีตัวนี้ เอามันก็ขึ้นมาสิเนาะ เอามาหลินในหน้าชาวประคำ อันนั้นจากลูกไปตัวไหนเลย
อ่ะผู้ดำๆกับผู้ขาวๆหั่นนะ หันหลังใส่เธอเลยอยู่แนมเบิ่งคนน่ะเป็นตาชังเถอะเด้
โอ้แดดมันบ่มี
อากาศเย็นๆหนาวๆมิวกี้หมู่ลายมิวกี้ผู้ หมู่มาแต่ทางใดจากลูกไผก็บ่ฮู้เบิ่งดูมิวกี้
เอออีพวกอีซี่เว้ย
บอกพี่เจก็ลงมาจากเทิงเฮือนเลยบักกี้นี่ตอนกระเจ้าลิ้นกันหา เพิ่นอยู่เทิงเฮือนกินกระปุ่นอยู่พี่น้อง เพิ่นอันกระเจ้าเมื่อแล้วบัดนี้ กระเจ้าเมื่อแล้วก็เรือเล็กน้อยสาม สามตัวนี่บัดนี้ ห่างกันสามเดือนสี่เดือนห่างบ่ได้อันนี้ดอกหัวเพียงหัว พี่เจกับมิวกี้ห่างกันหนึ่งปีพอดี เกิดเดือนเดียวกันแต่ว่าพี่เจเกิดวันที่สิบเก้า มิวกี้เกิดวันที่ห้าเดือนพฤษภา
ไปยืนเทียงกันดู
มิวกี้ได้หนึ่งปีพอดีพี่เจเขาก็เกิดนะพี่น้อง ห่างกันปีหนึ่งแต่มิวกี้กับพลอยไซห่างกันสี่เดือน
หอมแก้มลูกกี้ดูหอมแก้มพี่เจ ใครก็หอม บอกเจเอาเอา
คำรุ่นนี่ฮะรุ่นสามคนนี่ลิ้นน้ำกันนะแม่นยุมกันพี่น้องเขาบ่มีผู้ใหญ่เบิ่ง คำรุ่นใหญ่คือกินนี่ก็เจ้าเมื่อแล้ว
แก้มพี่เจดูหอมแก้มลูกกี้ดูพายใส่
ถือกันเรื่อง ผูกมาอันนี้ก็พอมา
หอมแก้มพี่เจดู
หอมบ่ามัน กินธงที่สามเลย
ทำอันทำอันเออหมูแดงครบ
หัวเพียงหัวแหละ เด็กน้อยแต่ห่างกันประมาณ ปีหนึ่งนี่หัวเพียงหัวเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดบางทีเด็กน้อยก็เจ้าเด็กน้อยรุ่นใหญ่ลื่นกันปีหนึ่งก็ยังหัวเพียงหัว อืมก็อยากเป็นอีเบะ
ผู้นี้ได้สิเตี้ยต่ำกว่าหมู่แล้ววันนี้
อืมยังสูงกว่ามิวกี้อยู่จักหน่อย
ไป
พลอยใส่
มาน้อยเราพี่เจมาน้อย ให้สมาใหญ่
เอ้ยตกนึกว่ายังมาส่งตกดอก คึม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 อย่ามาตกดอกลงนะแม่นาง จะไปเห็ดยังอ่ะน่ะลงไหม
เขาใส่ตัว มันห้ามมากิน
โอเคทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็ทยอยเมื่อทีละคนพี่เจเมื่อไรเรือเล็กน้อยสองตัวนี่คือเก่า
เหลือจะอยู่เหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิมมันบ่ได้ไปใช้เด้อบ่ได้พาไปลิ่นทางใดมีแต่เขามาลิ่นน้ำพี่เจมาลิ่นน้ำบ่อยากพาไปลิ่นทางใดนะ ไปมันก็บ่คือลูกกับเจ้านะ ไปก็เอ๊ะเอ๊ะชื่อฮะ คือลูกกับเจ้าใครแล้วบ่ไปละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ไปล่างขวดนมให้มิวกี้ก็สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย กินมันก็กินเข้าใจของเพิ่นหาเบิดแล้วไปหากินน้ำของหมูอีกแล้วบัดนี้ สามถุงอะไรขนมมันนมอีกต่างหาก
มึงแน่กินค่ะมาเบิ่งมากินค่ะ
เออ
ญาติใช้คือคนตาหิวนี่ ป๊อ
ผู้ลึกพี่ลำไปละทุกคนเอ้ย
ว่าแม่